สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดีเดย์นิว ข่าวสารสาระทั่วไปนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่อง ดีเดย์นิว นำเสนอสาระข้อมูลข่าวสารสถานการณ์รายวัน ทั้งสาระและบันเทิงนะครับผม วันนี้มาพบกัน ดีเดย์นิวนำเสนอ วันนี้ที่รอคอยไม่ใช่นะครับ เลขนี้ที่รอคอย เพชรล้วงไหหลังทำบุญ 30 ปีแม่ผึ้งพุ่มพวงเซียนหวยตาไม่กระพริบ ข่าวนี้มาจากข่าวสดออนไลน์นะครับผมนะฮะแม่ผึ้งเป็นคนชอบให้หวยนะครับผม ด้วยหวังว่าแฟนๆจะได้เลขนี้ที่รอคอย เพชรล้วงไหทำบุญ 30 ปี แม่ผึ้งพุ่มพวงเซียนหวยตาไม่กระพริบ เมื่อวันที่ 13 นะครับผมมิถุนายนพุทธศักราช 2565 นะครับคุณปุ้มหรือว่านายไกรสอนแสงอนันต์หรือว่าไกรสอนลีละเมคินนะครับผมอายุ 65 ปีสามีของอดีตราชินีลูกทุ่งนะครับพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับนะครับผมพร้อมด้วยน้องเพชรนะครับนายภัควัฒน์นะครับผมลีละเมคินอายุ 35 ปีนะครับลูกชายนะครับผมทำบุญครบรอบ 30 ปีพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมงานนี้ไม่พลาดไม่พลาดล้วงไหเปิดเลขเด็ดที่วัดภาษีนะครับเอกมัยซอย 23 ตามที่แฟนๆเรียกร้องนะครับก็คือไปทำบุญในวันคล้ายวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่นะฮะคือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะอดีตราชินีเพลงลูกทุ่งนะฮะผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะครบรอบ 30 ปีจากการเสียชีวิตของเธอนะครับผมและหลังจากนั้นก็เป็นไปตามปกตินะฮะผู้เซียนหวยคอหวยหรือว่าพวกที่หวังรวยด้วยเลขเด็ดก็จะต้องบอกว่าล้วงเลขเพื่อจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนะครับผมในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้ก็ปรากฏว่าปีนี้ไปทำบุญที่วัดภาษีนะครับซอยเอกมัยซอย 23 นะครับผมหลังจากทำบุญเสร็จก็ล้วงหาเลขกันนะฮะผมหาเลขเด็ดเพื่อตอบแทนทุกท่านที่มาร่วมงานทำบุญครบรอบ 30 ปีนะครับโดยหลังจากทำพิธีทำบุญเสร็จแล้วนะครับผมน้องเพชรหรือว่าลูกของคุณพุ่มพวงเนี่ยได้จับเลขในไหปรากฏว่าจับได้เลข 46 นะครับ 46 โดยเพชรเผยถึงตัวเลข 3 กับเลข 0 ว่าตอนนี้หมดแล้วด้วย เห็นว่าที่เห็นคือเลข 30 และเลขอายุคุณแม่บ้างก็ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเพราะ 46 แล้วก็เลข 3 กับเลข 0 ด้วยว่าครบรอบ 30 ปีการเสียชีวิตของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมผมบอกแฟนเพลงว่าการที่จับเลขในไหยอมรับว่ากดดันนะครับผมน้องเพชรได้พูดเช่นนั้นนะครับว่าก็ตามคำเรียกร้องของแฟนๆฮะถ้าแฟนๆถูกก็ยินดีเพราะแม่ผึ้งเป็นคนชอบให้ด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็คือเป็นข่าวสั้นๆนะที่นำมาเสนอกันสำหรับผู้ที่ชื่นชม นิยมชมชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผมในวันที่ 16 นี้นะครับผม 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นี้ ก็ในวันที่ 13 เนี่ยคือวันที่ครบรอบการเสียชีวิตนะของอดีตราชินีลูกทุ่งนะครับผมคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมก็เสียชีวิตมาครบ 30 ปีแล้วนะครับผมตั้งแต่ปี 2535 นะครับผมปีนี้ก็ปี 65 ก็คงจะครบ 30 ปีพอดี แล้วก็โดยความเชื่อของทุกคนนะครับว่า คุณพึ่งเนี่ยคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยมักจะมีให้เลขเด็ดให้โชคให้ลาภเมื่อปีที่แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยปีที่แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ 3 ตัวตรงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยสำหรับการที่น้องเพชรหรือว่าลูกชายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยไปทำบุญครบรอบวันเกิดให้กับคุณแม่เนี่ยปีที่แล้วก็รู้สึกว่าจะได้เลขจากการเสี่ยงเซียมซีหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ได้โชคกันไปสำหรับปีนี้ก็ล้วงออกมาแล้วนะครับผมก็ได้ 46 นะครับผมเพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ 46 แล้วก็เลขที่ 30 นี่ก็คือมันเป็นครบรอบ 30 ปี จากการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์นะครับผมข่าวสดออนไลน์สำหรับข้อมูลของการไปทำบุญแล้วก็ล้วงเลข เพื่อให้ทุกคนได้ไปเสี่ยงโชคกันในวันที่ 16 นี้จากข่าวสดออนไลน์ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ ดีเดย์นิวนำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระทั่วไปสำหรับสังคมและชาวบ้านนะฮะ ดีเดย์นิวฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง ดีเดย์นิว ด้วยนะครับผม